สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนข.จัดพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานนวฤกษ์ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมบัวฉัตร อาคารบริสุทธิ์บุญทริก โรงเรียนปทุมคงคาเขตคลองเตย กรุงเทพค่ะ อาจารย์สุรวัฒน์ชมภูพงศ์ประธานมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนข.เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนมัธยมตอนปลาย นักเรียนอาชีวศึกษาระดับปวช และปวส เฉพาะที่ศึกษาอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 73 ทุน แบ่งเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 44 ทุน นักเรียนอาชีวศึกษาระดับปวช และปวส จำนวน 29 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 320,000 บาท ประธานมนข.ยังได้กล่าวให้โอวาทเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนทุน อีกทั้งได้กล่าวฝากให้บุคลากรครูได้ดูแลนักเรียนในการใช้จ่ายทุนการศึกษาของนักเรียน ซึ่งทุนของมนข.ที่ให้นักเรียนนั้นขอยืนยันว่าทางมูลนิธิดำเนินงานอย่างโปร่งใส ซึ่งผู้บริจาคก็สบายใจได้ว่าทุนที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ ทางมูลนิธิได้นำไปให้นักเรียนเป็นทุน 100% โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนการดำเนินงานของมูลนิธิก็มีผู้ใหญ่ใจดีมอบเงินเพื่อดำเนินงานของมูลนิธิอยู่แล้ว ซึ่งอยากฝากว่าท่านใดที่สนใจจะมอบโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียน โดยมอบเป็นทุนการศึกษาก็สามารถติดต่อทางมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้
ส่วนของเราเนี่ย ไม่ใช่แค่เรียนได้เรียนดีแต่จะต้องเป็นคนประพฤติดีเพราะว่ามันจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่จะทำให้ผู้บริจาคทุนเขามีความรู้สึกว่า เขาน่าจะบริจาคเพราะเราดูแลอย่างดีและก็ขอเรียนให้ทราบว่ามูลนิธินี้ถ้าเผื่อว่าอาจารย์หรือว่าคุณครูมีท่านผู้มีจิตศรัทธา ในโรงเรียนหรือว่าในเขตพื้นที่ จะมาร่วมบริจาคด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากในเวลาเดียวกันผมขอเรียนว่ามูลนิธินี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คนมา ร่วมบริจาคจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็ก 100% ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หลายคนก็ตั้งคำถามถามว่าแล้วค่าใช้จ่ายเอามาจากไหนก็ขอเรียนว่าคุณโชติโสพลพนิษฐ์สามีของคุณหญิงดร.กัลยาโสพลพนิษฐ์ท่านบริจาคให้ทุกปีคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีบริษัทบิ๊กซีและผู้มีอุปการะคุณอีกหลายๆท่านอาจจะกล่าวนามไม่ได้ไม่หมดนะครับเพราะนั้นก็ผู้บริจาคเขาจะได้สบายอกสบายใจ
ทางด้านนักเรียนผู้ที่ได้รับทุนกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้รับทุนในครั้งนี้ ทุนดังกล่าวจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ และจะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคต อีกทั้งในโอกาสข้างหน้า หากตนเองเรียนจบก็จะกลับมาช่วยเหลือตอบแทนมนข.และเพื่อน้องๆต่อไป
เป็นทุนครั้งที่ 2 ค่ะ ของปีการศึกษา 2565 ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับทุนครั้งนี้ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยในการจ่ายค่าใช้จ่ายของแต่ละเทอมค่ะ
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้แม่หนูเลี้ยงคนเดียวเลยค่ะก็แบบว่าภาระค่าใช้จ่ายมันก็เลยจะเยอะมากก็เลยรู้สึกดีใจมากที่แบ่งเบาภาระให้แม่ได้ค่ะ จากการที่ ได้รับโอกาสจากมนขนะคะก็รู้สึกมีแรงบันดาลใจในการเรียนต่อค่ะเพราะว่า หนูก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเรียนต่อมหาลัยไหมแต่ว่าพอรู้สึกว่า อาจารย์สุรวัฒน์ได้พูดนะคะหนูก็มีแรงบันดาลใจในการจะเรียนต่อในระดับชั้นอุดมศึกษาค่ะ